ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Car Review นะครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่งานเปิดตัวของ รถปิกอัพคันลุยนะครับ ซึ่งหลายๆ คนกำลังรอคอยอยู่นั่นก็คือ Ford Raptor นั่นเอง ส่วนบรรยากาศและก็รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามผมเข้าไปดูข้างในเลยครับ สำหรับบรรยากาศภายในงานนะครับ ก็จะดูลุยๆหน่อยนะครับ ก็บรรยากาศภูเขา ทะเลทรายนะครับ ก็เหมาะกับสไตล์ตัวรถนะครับ ที่เป็นขาลุยนะครับ แต่นี่เดี๋ยวรอประตูเปิดก่อนตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะเข้าไปดูรถจริงๆนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆงานกันก่อนครับ และด้านหลังผมนะครับ ตอนนี้เขายังไม่ได้เอารถคันเต็มๆมาโชว์นะครับ แต่ว่าเขาก็เอาพวก แท็กซี่ช่วงล่างแล้วก็เครื่องยนต์นะฮะทั้งระบบขับเคลื่อนเลยเอามาโชว์กันก็ถือว่าเรียกความฮือฮาสำหรับผู้เข้าร่วมงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเดี๋ยวไงเราลองติดตามดูรอบๆกันครับ ก็เนี่ยเอาเท่าที่สายตาเห็นก่อนนะครับ ติดตามมากกับพวกโช้คอัพของ Fox นะครับ ซึ่งใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของพวกรถขาลุยพวกรถ ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย Fox เนี่ยเขาดังมากแล้วนี่ก็อยู่ประจำการมาแล้วนะฮะส่วนล้อแม็กที่ดูก็ ขนาด 18 นิ้วนะครับลายค่อนข้างสูงทีเดียว ดูแล้วค่อนข้างจะแบบ ค่อนข้างตะลึงนิดนึงนะครับกับสิ่งที่เขานำออกมา แต่เดี๋ยวรอดูข้างในว่า โฉมภายนอกเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะฮะจะเรียกเสียงฮือฮาได้อย่าง สิ่งที่โชว์ด้านนอกอย่างนี้ได้หรือเปล่า เอาละครับ ตอนนี้ประตูก็เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวไงเข้าไปดูบรรยากาศภายในงานกันครับ ว่าจะตื่นเต้นเร้าใจกันขนาดไหนครับ และนี่ก็คือครับ Ford Ranger Raptor ตัวจริงนะครับ ก็ ค่อนข้างจะ หนาแน่นนะครับ เพราะว่ามีรถอยู่คันเดียว แล้วก็สื่อมวลชนนี่เยอะมาก ก็สังเกตรูปทรง ก็ มองคร่าวๆเนี่ยก็ยังเป็นโครงของ Ranger เดิมอยู่ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากรูปทรงภายนอกนะครับ ก็ชุดโป่งต่างๆ ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนื่องจากฐานล้อกว้างขึ้นนะฮะแล้วก็ ความดุดันของกระจังหน้ากันชน นะฮะแล้วก็ชุดโป่งข้างเนี่ยถือว่าแบบสวยและลงตัวมาก แล้วก็ส่วนภายในก็หรูหราสวยงามครับ แต่อันนี้ยังขึ้นไม่ได้ แต่เมื่อกี้เราดูใน present ไปแล้ว นะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซีนะครับก็เป็นแบบ bi-turbo นะครับมีเทอร์โบ 2 ตัว ซึ่งให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 213 แรงม้านะครับส่วนแรงบิดก็ สูงมากนะครับ 500 นิวตันเมตร ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,000 ซีซีเนี่ยที่สร้างกำลังได้สูงมากทีเดียว แล้วก็ระบบส่งกำลังเกียร์ เป็นเกียร์ออโต้แบบ 10 speed นะฮะก็ ถือว่าสัดส่วนต่างๆเนี่ยที่เขาทำลงมา เป็นรถกระบะขนาด 2,000 ซีซีที่น่าจะมีความดุดันในการขับขี่ แล้วก็เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีตัวนี้ผมว่าพิษสงไม่ธรรมดาแน่นอน ในส่วนของช่วงล่างเนี่ยอย่างที่เห็นกันเบื้องต้นไปแล้วจากโครงสร้างภายนอกนะครับ ก็เป็นชุด โช้คอัพของ Fox นะซึ่งมีการ คิดค้นแล้วก็ใส่สเปคโดย Ford นะครับ โดยโช้คอัพชุดนี้มันจะมี sub tank ด้วย แล้วก็ ไม่สามารถเซตได้ แต่ว่าค่าที่ Ford ทำการเซตมาจากโรงงานเนี่ย ผมว่าน่าจะ perfect อยู่แล้ว เพราะเมื่อกี้ช่วงการเปิดตัว จะสังเกตได้ว่าจะมีช่วงโดดลอยสี่ล้อนะครับ แล้วก็ลงที่พื้นก็สังเกตว่าช่วงจังหวะตอนลงเนี่ยรถมันจะค่อนข้างนิ่งทีเดียว อันนี้ก็แสดงว่าการเซตตัวของช่วงล่างมาเนี่ยค่อนข้างจะดี แล้วก็ดูแล้วน่าจะมีความนุ่มนวลแล้วก็มีการยึดเกาะถนนที่ดี นะฮะส่วนเบรกหลังเนี่ยก็เป็นดิสเบรกนะครับ แถมเป็นดิสเบรกแบบมีร่องระบายความร้อนด้วย ซึ่งปกติระบบเบรกอย่างเงี้ยมักจะมีในรถสปอร์ต นะฮะแต่ว่าในกระบะ อย่าง Raptor เนี่ยก็มี ซึ่งถือว่าสิ่งต่างๆที่Ranger Raptor เนี่ยใส่เข้ามาเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะครบครันทีเดียว ใครที่กำลังสนใจรถปิกอัพแนวนี้อยู่ หรือว่าใครที่กำลังจะซื้อ Ranger มาเพื่อจะมาแต่งมา modify เพิ่มเนี่ยผมว่า Raptor เนี่ยคือคำตอบที่ดีนะครับ ซื้อมาเนี่ยจบเลย ดูคร่าวๆเบื้องต้นเนี่ยไม่รู้ซื้อไปแล้วจะไปทำอะไรต่อด้วยเพราะว่าทุกอย่างก็เซ็ตมาอย่างดีอยู่แล้วครับยังไงก็ ฝากไว้นะครับสำหรับ Ranger Reptor ผมว่าเป็นรถปิกอัพสายพันธุ์แกร่งที่มีความน่าสนใจมากๆสำหรับยุคนี้ทีเดียวครับแล้วในวันนี้นะครับมันก็เป็นแค่การเปิดตัวโชว์ตัวแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการเปิดราคาจำหน่ายซึ่งในเรื่องของราคาจำหน่ายนั้นก็ต้องอดใจรอนะครับเดี๋ยวถ้าเขาประกาศยังไงเดี๋ยวเราจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมรับทราบกันอีกทีแน่นอน ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปิดตัวของ Ford Ranger Reptor นะครับก็ สมกับการรอคอยครับยิ่งใหญ่อลังการทีเดียวแล้วก็มีความน่าสนใจสูง แล้วยังไงเดี๋ยวเราอดใจรอนะครับกับ ตัวจริงที่จะออกมาให้เราได้สัมผัสกันในการ test drive นะครับแต่ยังไม่รู้ว่าช่วงไหนก็อดใจรอกันก่อนแล้วกันครับผม